คนเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคาร รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารทุกท่านมีความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงานนะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร ขอให้มีความสำเร็จ แต่เป็นความสำเร็จที่มาจากความที่คุณเอาจริงเอาจัง ความที่คุณพยายามเต็มที่ลุยไม่เกรงกลัวนะครับ ไม่ย่อท้อง่ายๆ ไม่ถอดใจง่ายๆนะ พร้อมที่จะลุยไม่ว่าจะจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาก็ตามนะ ในสัปดาห์นี้ดวงก็บอกอยู่นะครับ ว่าอาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามา อาจจะเจองานที่มันไม่ได้ง่ายนัก แต่ด้วยความมั่นอกมั่นใจ ความเข้มแข็ง แล้วก็ความไม่ยอมแพ้ของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ งานยากแค่ไหน ถ้าคุณมั่นใจ แล้วคุณก็เองก็มีศักยภาพมากเพียงพอ ไพ่ก็อวยพรครับ ขอให้ทำทุกภารกิจ ทุกๆสิ่งที่คุณต้องการจะทำให้ได้สำเร็จลุล่วง เกิดขึ้นได้และเป็นจริงนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารทุกท่าน ได้รับความสำเร็จนี้ตามที่ไพ่อวยพร ขอโชคดีกันนะครับ